สวัสดีครับ ผมจะมาพูดถึง การอัปเดตใหม่ที่เพิ่งมีไปเมื่อวานนะครับ โดยที่ จะมีการ์ดใหม่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือการ์ด มันวอลสีแดงครับ โดยผมจะเริ่มจากตัวสีน้ำเงินก่อนเลยนะครับ ตัวสีน้ำเงินความสามารถจะเหมือนเดิมเพิ่มมาแค่การ debuff 65% แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยผ่านจะมีโอกาส 65% ย้ายฝ่ายตรงข้ามไปที่เกาะร้างครับ ส่วนสีแดง จะเปลี่ยนจากเป็นโดด 60% เป็นเมื่อก่อสร้าง3อาคาร จะวิ่งไปที่จุดสตาร์ท จำนวน 3 ครั้งครับ แล้วก็การเปิดโอลิมปิกของสีแดงจะเปิดจากพื้นที่หัวมุมนะครับ ไม่เหมือนสีน้ำเงินที่ต้องตก land แล้ว มันจะสามารถเปิดโอลิมปิกได้ ส่วน costume สีน้ำเงินจะเหมือนเดิมครับ ก็คือการทอยต่อ 70% ส่วนสีแดงก็คือ การสร้างเกตหิมะ 60% ครับ แบบคีมุนนะครับ ส่วนจี้ที่เข้ามาใหม่จะมีจำนวน3จี้นะครับนั่น ก็คือจี้แรก Super Shield Double Bot ความสามารถ ก็คือเพิ่มโอกาสทอยเต่าเบิ้ล 40% แล้วก็เมื่อ ทอยเต่าเบิ้ล3ครั้งใน1 turn มีโอกาส 90% ย้ายไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็มีโอกาสสร้างโลก Super Shield 55% ถ้าเกิดว่าไม่ออกบวกทีละ 10% นะครับ แล้วก็มีโอกาสขโมยการ์ดฝ่ายตรงข้าม 60% ครับ ส่วนที่ต่อไป รถบัสนะครับ เมื่อมาถึงหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 75% วางกับดักนะครับ แล้วก็ เมื่อมาถึงหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คเหมือนกันนะครับ มีโอกาส 80% ย้ายไปข้างหน้า 6 ช่อง ถ้าในระยะมีฝ่ายตรงข้ามอยู่ จะบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาส 95% ยกเว้นค่าผ่านทาง 1 ครั้ง ส่วนหมวกก็จะเป็น หมวกในประเทศนะครับ ก็คือ มีโอกาสคุมเต่า 55% ในคู่ขี้บวก 15 ป้องกัน 90% 2 ครั้ง แล้วก็ในประเทศ 90% 2 ครั้ง ส่วนถ้าถามว่า ไอตัวมันวอลนี่อัปเดตแล้วมันดีขึ้นไหมคำตอบก็คือดีขึ้นมาก ก็คือการเพิ่ม skill มา2 skill นั่นก็คือ skill การ debuff แล้วก็ skill เมื่อฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านจะบังคับฝ่ายตรงข้ามไปที่เกาะร้างนะครับ ส่วนจี้ที่เหมาะกับตัว สีน้ำเงินผมจัดจี้ไว้แล้วนะครับ นั่นก็คือ หมวกโล่ทอง จี้โดนก๊อปปี้ที่สามารถไปหัวมุมได้ ใครมีไอ้ถุงมือที่แบบสามารถไปหัวมุมแล้วก็ วางหลุมดำได้ครับ มันเหมือนกับไอ้จี้ UFO ของเซิร์ฟไทยนะครับ มันถ้าเกิดว่าใช้แทนที่นี้มันจะดีมากนะครับ ต่อไปก็ ตัวในเทศวาร์ปได้ แล้วก็เพชรแล้วก็ที่สุดท้ายเพชรบอดออกมากันตายครับ เพื่อโดนอะไรเข้า ส่วนการ หาตัวละครสีแดงอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ลองรวมเลย เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนเดทหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มันมีแค่ตัวเดียวแต่ว่าเดทมี2ตัว ไม่รู้ว่าอัปเดตครั้งต่อไปมันจะมีเพิ่มสีขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่น ตัวมันบอลหลังอัปเดตนะครับ แล้วก็ผมจะเล่นในลีกด้าน Multiverse นะครับ เกมแรกเจอกับอนูบิสแลนตา ถ้าเริ่มคนสองคือมีโอกาสชนะสูงมาก ถ้าทอยต่อออก ไม่ตัดกราฟ เยี่ยมเริ่มคนสอง อันนี้เขาเป็น costume เวอร์ชัน2นะครับ อันนี้เขาเอาการ์ด ถ้าเกิดว่าเราทอยผ่านจะบังคับ ไปที่เกาะล้าง อันนี้เราวาร์ปเยอะไม่ได้เขามี ไอ้จี้นี้ครับ โดเนเทสที่วาร์ปได้ ไม่โดด อันนี้เราใช้สเต็ปเบอร์2ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาวางตรงนี้ไปแล้ว คือว่าแรกเราขุดได้ถูกที่มาก ขุดตรงนี้ เยี่ยม พระจันทร์ออกด้วย ผมพลาดไปเลยพลาด12ไปเลยแล้วกัน รอทอยขี้ไปที่5นะครับ ลุ้นเพนบอร์ดว่าจะออกเกาะหรือเปล่า ทอยไม่ได้ สวยเลย ต้องลุ้นทอยต่อออก เยี่ยม พวกเขาหมดแล้วอะ แต่ว่าเขายังมีรถบัสไว้จะเป็นค่าผ่านทางอยู่ เดี๋ยวเราเอาไว้โจมตีเขาในเทิร์นถัดไป ตรงนี้เราหลบมาไกลๆก่อน เกือบพลาด ถ้าเขาทอยออกมาไม่เบิ้ลโอกาสชนะสูงมาก เยี่ยม เขาไม่น่ารอดแล้วอะ แต่ถ้าจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น ผมว่าไม่ได้แล้ว อันนี้คือหอเหิน เพราะเขามีแค่จี้หอเหินจี้เดียว คอยต่อเหรอ อ๋อ อันนี้วางเงา โหดูดิ มันไม่ออกอะทุเรศมากอะจี้นี้อะ ก็เผื่อเราแพ้เลยนะอย่างนี้อะ เฮ้ย ก่อนนะก่อน แปลกๆนะ มันผ่านไปได้ไง อ๋อ เรามีนี่โดน เรามีโดนอยู่ เลยผ่านไปได้ น่าจะใช่ อันนี้ที่หนึ่งก็ไม่ออกนะ อย่าทอยสองนะขอร้อง เยี่ยม แต่ไม่ออกอะ ต้องทอยต่อออก ทอยต่อต้องออกนะ ถ้าไม่ออกคือแพ้เลย ทอยต่อไม่ออก สวยแล้ว เขาวับได้รัวเลยอะ จริงเราโคชนะนะ ถ้าทอยต่อออกอะ แล้วก็พระจันทร์ออกด้วยอะ กันดีบัฟไม่ออก โวยการ์ด ดีที่มันเขาไม่แพง แต่ถ้าโดดขังฟองครั้งหนึ่งคือเราจบเลยอะ ไม่แพงก็บ้าแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เขาไม่ขโมยไอ้นี่ ขอแค่อยากฟังขังฟองก็พอ เชื่อในพินบอร์ดไหมอะ ต้องเชื่อ เอา พินบอร์ดออกหน่อย จบ ถ้าเมื่อกี้ทอยต่อออกคือชนะเลยนะ แต่ทอยต่อไม่ออก อันนี้เจอบอท จริงนะไอ้ตามเมื่อกี้อ่ะ ถ้าเกิดว่าไอ้โดน อันนี้ออกอ่ะ ตอนที่เราอยู่จุด ไอ้พื้นที่คูณเมืองอ่ะคือเราชนะไปแล้วนะเราซา12ไปอ่ะแล้วเราไปตรงนี้อ่ะ แล้วเราไปอยู่ตรงนี้แล้วเราทอย3ต่อหรือไม่ก็ทอยไปที่7อ่ะคือชนะได้นะ แต่ของมันไม่ออกอ่ะ2ครั้งติดด้วยนะ 80% ไม่โดด มันไม่ค่อยแพงอ่ะ 1,000 ประมาณ900อ่ะถ้าลดอะไรต่างๆแล้วอ่ะ การ์ด จริงน่าจะสาดไปเลยนะ
Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules.
จริงๆถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้ไปเล่นในดาวสเก็ตไม่รู้ว่ามันจะโกงขนาดไหนนะ
Go on, just do what you do.
เจอคนเดิมใช่ไหมฮะ ว่าคนใหม่ อันนี้คนใหม่ เริ่มคนสองเยี่ยม ไม่รู้เดี๋ยวเป็นอะไร ไอ้จี้ฟุกแบบจี้บอลมันไม่ออกเลยตอนจังหวะสำคัญอะ ตอนเจอบอทคือออกบ่อยมากเจอคนแทบไม่ออกเลยอะ คือว่าขุดได้ดีนะขุดตรงนี้อะ เราคอมโบต่อได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะวางเงาหรือเปล่า มีนี่ในที่เราน่าจะหมดแล้วอะ สวยนี่สวยจริง เข้าการ์ดอะไรมา ไม่ได้ดูเลยการพาติดซะด้วยอันตราย ไม่ออกด้วยนะ
All of the pain seems to follow like a shadow, dark and cold to the touch.
โอ้ย
Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do. And it hurts.
นั่นแหละวันเนี้ย ขโมยการ์ดก็ไม่ออกเลยอะหรือว่าเอามาหรือเปล่า ไม่ได้เอามา แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันมีบั๊กหนึ่งอย่างก็คือไม่รู้ว่าเรียกว่าบั๊กหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่ามันใช้กับปืนโคอะ มันจะตัดการ์ดได้นะ มันสามารถตัดการ์ดได้อะ แต่ว่าผมลองใช้กับไอ้กี้แบบที่มีออฟตัดการ์ดคือมันไม่ตัดการ์ดสักครั้งหนึ่งเลยอะ แต่ผมเคยโดนอยู่อีกฝ่ายใช้ปืนโคมันตัดการ์ดได้ น่าจะแพ้แล้วอะ ทอยเริ่มมาทอยสี่ไม่ได้อะ แพ้แล้วอะ ตัวนี้ตัวละครนี้ไม่ค่อยเอาอะไรเอาไม่ค่อยเอาอะไรเลยนะ ทอยแล้วก็ไม่ค่อยออก เริ่มคนแรก เจอโค้ดที่ไม่มีออฟก่อน ไม่มีกันวิกเพราะฉะนั้น สู้ได้นะถ้าเจอโค้ดไม่มีกันวิก สู้ง่ายเลย แต่มันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ เจอแบบของสู้ง่ายๆมัน ออกได้แย่มากอ่ะลูกเต๋าอ่ะ เอา ถอยต่อไม่ออก มันเป็นซะอย่างนี้อ่ะตัวละครอ่ะ ดีที่ไม่โดนขโมยเงิน เป็นบอทออกไหม ชนะ ถ้าเป็นโคคอตัวนี้เราอาจแพ้ไปแล้วนะ แต่นี้เป็นโคธรรมดา เจอเดทถือว่าสบายอยู่ ไม่ใช่สบายง่ายเลย เราไม่เตะไปเกาะล้างอ่ะ แถมเรื่องคูณ2ด้วย ไม่มีออกเกาะ เขาจะวิกเราเหรอ เขาต้องทอยที่กับหลังอ่ะ แล้วว่าเขาทอย3แล้วมันออก5ทอย4ทำไมมันชอบออก2วะ ไถ่ไม่หมดเลย โอ้โห ดูดิ ที่ถอยหลังไม่ออกอ่ะ โอ้ยเหล็กอะไรวะเนี่ย โลกก็ไม่ออกด้วยนะ เอาใช้การ์ดทำไมวะไม่ต้องใช้นี่ว่าหรือว่าโอ้โหเห็น700มือเผาเผลอกดไป ไปขโมยไหม ไปด้วยเยี่ยม ก็มีรองเท้าข้างกงน่ากลัวอยู่นะ ถ้าทอยต่อออกเรามีโอกาสชนะสูงมาก
You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster.
เป็นแค่อย่างเงี้ย
You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved,
ทอย3 ออก5วัด
someone to clean up and tame.
ปุ่มต่ำ 100%
Oh, some things never change, never change.
หรือ อะไร
You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always
ขออย่างเดียวอย่าสาบ เอา หมู่เขาไม่ออกเขาน่าจะทอยพลาดอ่ะเขาอาจจะทอย12ก็ได้
In pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless prey. Some things never change,
เจอคนเดิม
Redemption never came.
คนสองเยี่ยม
'Cause you should know only fools tread with the angels. Fear to go, but you keep trying to close. Save myself by turning into stone. So save your judgment, 'cause you just don't know. But
จะเล่นแบบเดิมเหรอ
never change, never change. Oh, they say I should feel guilty.
แต่เขาไม่มีเนรเทศนะเราวาร์ปได้สบายเลยนะ
Bodies in my wakes where I didn't mean to make them break.
11เราซา12ไปได้เลยนะ ไม่ต้องคิดมากอะ สาดไปเลยแล้วกัน
Coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. You break your
ถ้าโดดคือดี
make me feel again.
จริงเมื่อกี้มันควรออกนะ ไอ้ที่โดนวาร์ปอะสองต่อคอมโบ
Change, never change. Oh, redemption never came.
โลไม่ออกเลยนะ จริงถ้าวางมือไม่ดีคือตัวนี้ สามารถชนะได้ง่ายๆเลยนะ ถ้าไม่มีในประเทศด้วยอ่ะ แล้วสุดท้ายก็เจอกับบอท บอทหยุดลัง ถือว่าง่ายมาก ยิงทอยยังไงทอยยังไงเราก็ชนะนะ เจอบอทหยุดลังอ่ะ มันไม่ได้เก่งเลยอ่ะ ไม่มีในประเทศสบายมาก ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็น10บอทต้องเอาอันนี้บอทป้องกัน แผนคือเราซา12ไปตรงนี้ เอา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทอย12ออก8เต่าเขาแสดงผลแล้ว ทอยเบี้ยว โดนขโมยการ์ดคือจบ ไม่ดิ ตัดการ์ดจบเลยอะ ส่วนถ้าถามว่าตัวใหม่ที่อัปเดตมานี่ถือว่าเก่งขึ้นไหมครับบอกคำเดียวเลยว่าเก่งขึ้น แต่ที่จะแย่หน่อยก็คือของมันไม่ออกบางชิ้นนะครับ ถ้าของไม่ออกคือแพ้เลยอะ ก็ขอจบการพูดเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีกับการทำตัวละคร แล้วก็การ เอาตัว มันวอลไปเล่นลีกนะครับ โชคดีนะครับ